ของอ่าทุกคนในกลุ่มหนึ่งบอกเลยว่าเก่งเก่งแทบเกือบทุกคนค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะเลือกเล่นวิธีไหนเท่านั้นค่ะ ก็ลอง เลือกดูว่าเราชอบวิธีไหนก็ลองดูค่ะ แต่ว่าถือว่าได้ดีทั้งคู่ อ่ะวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ ของคุณนาแล้วก็พี่ติ๋วถือว่าผ่านนะคะ ผ่านผ่านทุกคนค่ะ ตั้งแต่ผ่านมาเพราะว่าอาจารย์ อาจารย์ดูไว้แล้วก็คือตรวจตรวจดูไว้แล้วว่าทุกคนผ่าน วันนี้แทบจะทุกคนที่ผ่าน ค่ะ เพราะว่าทำได้ ได้มากได้น้อยก็ถือว่าได้ เพราะว่า เราก็ฝึกถอดเรื่อยๆบ่อยๆ มันก็จะทำให้เราคล่องค่ะ ไม่ว่าพระอาจารย์หรือพระอริยะท่านก็ยังต้องฝึกเช่นกันค่ะ คือถอดบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ เช่นกันก็ถึงจะชำนาญ ถ้าเราไม่ฝึกเราไม่ ทำมันก็จะไม่คล่องมันก็จะไม่ชำนาญ นานๆทีมาทำมันก็จะ ช้าติดขัดอาจจะไม่รวดเร็วนะคะ ทางจิตก็ฝึกบ่อยๆ ฝึกกับเพื่อนๆก็ได้ กับคนในกลุ่มก็ได้ นัดกันฝึกหรือมีโอกาสก็คุยกันแล้วก็ลองฝึกดู หรืออาจจะฝึกกับรถที่มันกำลังจะแล่นมานี่แหละ เช็คดูว่าสีอะไร มาแบบไหนวันนี้จะเป็นคุณตาคุณยายมาก่อน เออเราลองเช็คดูเผื่อเราจะได้ ในเรื่องของอนาคตค่ะ ลองฝึกดูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ ค่ะ คนไหนที่สอบแล้ว
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ค่ะ พักได้เลยนะคะ เพราะว่าเห็นง่วงกันค่ะ พากันหลับได้เลยนะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์โชคดีนะคะอาจารย์
จ้าโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เก่งกันทุกคนแล้วค่ะ อ่าต่อนะคะ อ่า ต่อไปน้องอายค่ะ น้องอายแล้วก็อ่าคุณชีวิตาคุณตุ่มนะคะ ค่ะ ชีวิตาน้องอายค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้าสวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จ้าสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะอ่า ก็เดี๋ยวอาจารย์จะให้น้องอายไปส่งจิตไปหาพี่ตุ่มก่อนนะ ค่ะ คุณตุ่มก่อน อ่าคุณตุ่มคะเห็นน้องอาย ยังคะ
เอ่อเห็นช่วงแรกจะเป็น
ค่ะ
เป็น อ่า ดวงค่ะ แล้วก็เป็นรัศรัศมีสีขาวๆออกมาค่ะอาจารย์
ถูกต้องเก่งมากค่ะ เก่งมาก ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วก็ตอนช่วงหลังๆนี่คือเหมือนกับเปลี่ยนฉากนิดนึงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นจะเป็นดวงเหมือนกับตะเกียงใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะ
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็เห็น
พูดอีกก็ถูกอีกอ๋อเก่งเก่งค่ะ โอเค ค่ะ
เออเห็นเห็นมังกรด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ อาจจะเป็นอ่าสัมผัสเพราะว่าน้องเขามีบารมีด้านนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาสัมผัสทั้งด้านพญานาคทั้งพระแม่กวนอิม อาจจะเป็นด้วยดวงจิตของเขาสัมผัสมาในลักษณะนี้ค่ะ เขาจะไปเป็นดวงดวงเป็นแบบออกขาวออกทอง
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ที่ไม่เหมือนคนอื่นเลย
ค่ะ
อาจารย์ก็แปลกอยู่ว่าทำไมน้องเขาออกมาเป็นดวงดวงถูกเป็นดวงจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เก่ง
อ่าตอน
ค่ะ
ช่วงแรกที่เห็นนะคะ คือเหมือนกับเป็นดวงอยู่ข้างบน
ค่ะ
แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นเหมือนกับเอ่อเหมือนกับ
ค่ะ
เหมือนกับเราเห็นฝนตก เป็นเม็ดๆนะคะเรียกอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันมันก็เหมือนมีพลังมีแสงมีมีประกายนะคะจะคล้ายๆแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมันมีพลัง
ค่ะ
มันมันจะเหมือนลูกแก้วหมุนก็ว่าได้แต่มันมีพลังมีประกายแต่เขาจะลอยมาก่อนค่ะค่อยๆลอยมาโอ้ถูกถูกค่ะเพราะมันจะมายังไม่ใหญ่มากแล้วก็ค่อยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอ่ะโอเคค่ะผ่านเลยให้ผ่านเลยค่ะอ่ะต่อมา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเยี่ยมเยี่ยมค่ะอ่ะเป๊ะเลยอันนี้นี่เป๊ะ ยังดูอยู่ว่าจะเป๊ะไหมโอ้เป๊ะเก่งเก่งมาก
อาอาจารย์คะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เห็นเป็นแค่เงาแวบๆนะคะเหมือนกับว่ามาแบบเหมือนน้องเขาใส่เห็นแต่ช่วงข้างบนนะคะส่วนตั้งแต่แบบว่าคอศีรษะขึ้นไปเนี่ยเหมือนกับว่าใส่แบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะเหมือนกับมีอะไรสวมบนศีรษะมา
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจเห็นแค่แค่แป๊บเดียวเห็นแบบว่าจางๆไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะเขาเขาจะมีการแต่งกายมาลักษณะเหมือนมีมงกุฎหรือชฎาของเขานะคะคือเขาเขาจะแต่งตัวสวย
อ่าค่ะประมาณนั้น
แต่ว่าด้วยด้วยความที่ว่าเขาอาจจะมาแยกมาอาจจะทั้งทั้งเป็นดวงด้วยแล้วเป็นเงาแต่คร่าวๆเป็นเงานะจะมาไม่ชัดมาแบบใสๆค่ะอาจจะเป็นลักษณะนี้นะเห็นใสหรือว่าเห็นเป็นรูปร่างคะเป็นคนไหมหรือยังไง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะประมาณ เออเห็นเห็นเป็นใสๆล่ะคะอาจารย์เห็นใสแบบว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 อ่าถูกค่ะเพราะว่าเขาจะดูอยู่ห่างจากไอตัวดวงแก้วค่ะ
ค่ะ
เหมือนแอบมาลับๆนะคะแอบด้อมๆมองๆลักษณะถ้าดูเอาก็คนเหมือนแอบมองด้อมๆมองๆแต่อยู่ใกล้ๆค่ะแบบนั้น
ค่ะ
อ่ะโอเคเก่งมากอ่ะต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
น้องอายดูคุณตุ่มแล้วค่ะนี่ <laughs> เอาน้องอาย
อ๋อได้
จ้าจัดการค่ะ <laughs> น้องอาย
ค่ะ
อ่ะโอเคไปสัมผัสได้ไหมคะ
อ๋อสัมผัสได้อยู่นิดนึงค่ะอาจารย์
ค่ะสัมผัสเป็นแบบไหนคะ
จะเป็นกลุ่มกลุ่มควันลอยมาอยู่ด้านบนนะคะอาจารย์แล้วแล้วก็จะเป็นสีขาว
ค่ะ ค่ะ
สีขาวสีขาวนวลนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนที่สัมผัสนี่ตาจะกระพริบตลอดเลยค่ะอาจารย์
ค่ะพลังเขาแรงไงคะน้องอายอาจจะรับคลื่นพลังของอ่าคุณตุ่มได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเห็นเห็นเขาเป็นกายขาวไหมหรือว่าเป็นอ่าแค่ควัน
เป็น เป็นแค่ควันขาวแล้วก็เป็นดวงจิตที่เป็นสีขาวอะค่ะอาจารย์
ค่ะเห็นแค่เป็นดวงจิตใช่ไหมคะอ่า
เห็นแค่เป็นดวง
อาจจะ
แล้วก็เห็นเหมือนเป็นรูปผู้เป็นเป็นผู้หญิงนั่งพนมมือค่ะอาจารย์
ค่ะ อู้เก่ง เก่งแล้วนั่งแล้วนั่งบนฐานดอกบัวไหมถามก่อน
เอออันนี้มองไม่ชัดค่ะอาจารย์แต่มันน่าจะเป็นสีชมพูค่ะอาจารย์
ค่ะ เออนั่นแหละ
ชมพูสีขาว
นั่นแหละนั่นแหละเออแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นไม่ชัดเฉยๆค่ะ
ค่ะ
แต่ว่านั่นแหละคือใช่เลยพอบอกว่าเห็นเป็นรูปผู้หญิงพนมมือมาแต่งแต่งชุดสีขาวโอเคเลยถ้าเห็นฐานดอกบัวด้วยยิ่งโอ้โอเคเลยค่ะ
ค่ะ
คู่นี้นี่สูสีเลยนะเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ม้ามืดเลยนะนี่โอเคเลย เออ คุณตุ่มเขาจะมาเป็นอ่าแต่ควันเขาไม่มีมานะตอนแรกเขาไม่มีควันเขาเขาจะเป็นเหมือนดวงแก้วสีใสสีออกเหมือนจะประกายพึกออกขาวแต่ยังไม่นะคือจะมาแบบจะค่อนข้างแบบมาเร็วไปเร็วแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนแบบ
ค่ะอาจารย์
เป็นรูปผู้หญิงเลยเป็นสีขาว อ่าแล้วก็นั่งบนฐานดอกบัวมาคือเขามีฐานของเขาเขามาเขาออกมาอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่า
อืม
เหลือแต่ว่าเราอีกนิดเดียวถ้าอาจารย์ไม่เร่งถามนี่อาจจะสัมผัสได้อยู่หรอกแต่อาจารย์เห็นแล้วว่ามาแล้วน่าจะได้แล้วก็เลยถามเลยค่ะ โอเค ก็ถือว่าได้เห็นแสงสีทองอ่า
ตอน
จากตัวเขาไหมคะจากตัวคุณตุ่มไหมดวงจิต
เออเหมือนว่าคุณตุ่มมาเร็วแล้วไปเร็วมากเลยค่ะอาจารย์แต่เห็นที่แสงกระพริบที่อยู่ตามข้างขวาค่ะอาจารย์แต่กระพริบหนักมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าเขาเขามาเร็วไปเร็วแต่ว่ามีช่วงหนึ่งเขาจะเหาะช้าแต่เขาก็ไปเร็วถูกค่ะ
ว่า ค่ะไปเร็วมาก ไปเร็วจริงๆค่ะหนู
ค่ะ
เกือบสัมผัสไม่ได้ค่ะมีมีแวบหนึ่งที่หนูเห็น
ค่ะ
พี่เออพี่เขามาแล้วเป็นรูปพนมมือค่ะเป็นผู้หญิงสวยสวยด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะสวยเข้ามาสวยค่ะตอนตอนแรกนะอาจารย์ว่าอ่า
หน้าตา
กลัวน้องอายจะสัมผัสไม่ได้ก็เลยดูอยู่พอพอเป็นเขาถอดออกมาแบบเต็มรูปร่างแล้วอ่าน่าจะสัมผัสได้แล้วก็เลยเช็คเลยนี่แหละค่ะอาจจะเช็คเร็วไปหน่อยถ้าเช็คช้าอีกนิดนึงจะน่าจะสัมผัสได้ชัดเพราะว่าให้เวลาน้อยแต่จริงๆแล้วเวลาฝึกมันเวลามันสั้นนะเวลาเราทำอะไรปั๊บมันต้องทันด่วนชัดเจนต้องเร็วแบบนี้เลยช้าไม่ได้
ค่ะ
เวลาฝึกนี่คือทุกอย่างมันต้องเท่าทันมันต้องรู้รวดเร็วทุกอย่าง ถ้าเราฝึกแบบนี้บ่อยๆเดี๋ยวความชำนาญความรวดเร็วมันจะมาค่ะ สามารถหาเพื่อนเช็คสอบจิตกันได้แบบนี้คืออันนี้คือให้เป็นตัวอย่างถ้าเกิดใครสะดวกใครว่างก็นัดกันสอบได้ฝึกกันได้ค่ะ จะได้เป็นการเช็ค ว่าเออเธอออกมาแบบนี้ไหมฉันไปแบบนี้ไหมอ่ามันเป็นการเช็คได้แต่ถ้าไม่มีคู่สอบก็ฝึกดูตัวเองไปค่ะฝึกถอดจิตเช็คตัวเองดูได้ค่ะ อ่ะ คุณตุ่มคะ คุณตุ่มสัมผัสตอนออกมาเห็นว่าตัวเองเป็นเหมือน
ค่ะ
องค์กายพระแม่กวนอิมไหม หรือว่า
เอ่อตอนตอนที่กำหนดจิตออกไปนะคะขอสองอย่างเลยก็คือว่าขอเป็นเวอร์ชันเป็นแก้วใสๆไป
ค่ะ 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 ค่ะ
รอบหนึ่งแล้วก็กำหนดว่าเป็นผู้หญิงออกไปรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะ
แต่ว่าตัวเองอ่ะคือเห็นว่าเป็นผู้หญิงค่ะแต่ว่าไม่ได้เห็นว่าเป็นชุดขาวหรือว่าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เห็นว่านั่ง อยู่บนดอกบัวค่ะแต่ว่าเห็นเป็นผู้หญิงค่ะ
ค่ะ อ่า นั่นแหละจิตของเราออกไปก็คือเป็นผู้หญิงตอนแรกเหาะมาก่อน แล้วก็มีฐานดอกบัวรองรับมาเลยค่ะ จริงๆน่ะแต่งชุดขาว แต่งชุดขาวมาถ้าเราตั้งตั้งจิตให้เป็นกายใสมันใสอยู่
ค่ะ
มันใสภายใน แต่ว่าอาจารย์จะเป็นคนที่จับได้เร็ว ว่ากายเนื้อแท้เวลาออกมาเนี่ย มันจะไม่ใส มันจะเป็นชุดขาว เคยเห็นพระแม่กวนอิมแบบไหนเป็นอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ
คือจิตเรามันมาอย่างนั้นเลย
ค่ะ
มีฐานของตัวเอง มีบารมีเป็นของตัวเอง เราเป็นผู้หญิงที่สวยผมยาว ถอดออกมามีบารมี มีแสงประกายพรึกรอบๆ
ค่ะ
ถ้าตั้งใจฝึกไปอีก อาจจะเห็นได้ชัด อาจจะถอดออกมาได้ชัด
ค่ะ
เวลาสมมุติถ้าถอดไปหาใครหรือใครฝันหรือนิมิตเขาจะเห็นเป็นรูปนี้ของเราเลย มันจะกลายเป็นกายแท้ของเราในอนาคต อ่า ตั้งใจฝึกดีๆ แล้วมันจะต่อยอดไปได้ง่าย อ่า นี่แหละคือ ถ้าเกิดว่า ตั้งใจฝึกดีๆ นี่แหละคือกายตัวเอง บอกเลยว่าในอนาคตตัวเองมีฐานรองรับ ตัวเองมีกายทิพย์ที่มันเกิดขึ้นในจิต คือ ฝึกมาไม่เสียหลายนะ ถือว่าโอเคนะ ได้ค่ะ อ่ะ ขอบคุณทั้งน้องอายแล้วก็คุณตุ่มนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จเก่งกันทุกคนเลยค่ะ โอ้ สุดยอด
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้า ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณ
จ้า ต่อยอดกันไปได้เลยค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ ต่อไป อ่า คุณเกษลาใช่ไหมคะ แล้วก็พี่แอ้ โอ้โห เก่งกับเก่งเจอกันเลยค่ะงานนี้ <laughs> เอา